สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบเก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะเส็งวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเจ็ด ที่กำลังจะกลับมาฟื้นฟูพรรค ที่มีความยาวนานที่สุดในเมืองไทยนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันสักนิดหนึ่งนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปีเคยได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขณะอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เคยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด ของประเทศไทยด้วยวัยเพียง สี่สิบสี่ ปีในขณะนั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเกิดที่ประเทศอังกฤษเคยเรียนที่วิทยาลัยอีตันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและ ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเกียรตินิยมด้วยนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีบิดาและมารดาเป็นแพทย์โดยบิดาและมารดายังเป็นศาสตราจารย์ทั้งสองคนนะครับ เคยเข้ารับราชการราชการนะครับเป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เคยติดยศร้อยตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก่อนที่จะลาออกจากราชการเพื่อไปศึกษาต่อ คุณอภิสิทธิ์นั้นสมรสกับศาสตราจารย์พิมเพนนะครับสกุลเดิมสกุลตาไผ่ อดีตทันตแพทย์มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือปรางเวชชาชีวะและ ปัณสิทธิ์เวชชาชีวะล่าสุด สิบแปด ตุลาหกแปด คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ comeback ในตำแหน่งหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์หลังจากเว้นวรรคทางการเมืองโดยมีการลาออกจากพรรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามาดูกันว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะสามารถเรียกศรัทธาของพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่ในช่วงขาลงที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า เจ็ดสิบเก้า ปีได้หรือไม่นะครับ คุณอภิสิทธิ์นั้นเกิดวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ตรงกับวันจันทร์แรม สิบ ค่ำเดือน แปด ปีมะโรงอายุปัจจุบันคือ หกสิบเอ็ด ปี สอง เดือนกับ สิบหก วันย่าง เอ่อ หกสิบสอง นะครับ ช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง คือราวสิงหา หกแปด ถึงสิงหา หกเก้า บริวารกระทบสุภะจะมีความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ก็ยังถือว่าไม่ราบรื่นด้วยสุภะนั้นไปกระทบอรินะครับสัจชะและทาสาไปกระทบมหาอุถัมภ์ในอังควิชาแต่ได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดบริวารคนรอบข้างด้วยดีสีในทางทักษากระทบหินะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเกณฑ์ที่จะมีการแก้ไขเกี่ยวกับชะตาชีวิตไปในทิศทางที่ดีนะครับในช่วงอายุ หกสิบสอง ย่าง หกสิบสาม คือราวสิงหา หกเก้า ถึงสิงหา เจ็ดสิบ สีในทางทักษากระทบทาสีอยู่บนฐานพระราหูและสิทธิโชคในอังควิชาบริวารคนรอบข้างจะให้คุณกับเจ้าชะตาในช่วงอายุจรนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานรวมถึงคดีความด้วยสุภะนั้นเป็นการลักณีในทางทักษา ช่วงอายุ หกสิบสาม ย่าง หกสิบสี่ คือราวสิงหาหก ขออภัยสิงหาเจ็ดสิบถึงสิงหาเจ็ดสิบเอ็ดช่วงนี้จุดเด่นก็คือด้วยลาภะนั้นเป็นสีในทางทักษากระทบมัชฌิมาจะได้สิ่งใดมาแบบไม่คาดคิดเหนือความคาดหมายแต่จุดเสียหายในช่วงปีจรนี้ก็คือด้วยกรรมะนั้นเป็นกาลกินีในทางทักษามีเกณฑ์ที่จะย้ายหรือออกนะครับจุดเด่นของคุณอภิสิทธิ์จะอยู่ในช่วงอายุ หกสิบสี่ ย่าง หกสิบห้า คือราวสิงหาเจ็ดสิบเอ็ดถึงสิงหาเจ็ดสิบสองด้วยกรรมะนั้นเป็นสีในทางทักษาอยู่บนฐาน สิบสี่ จักรพรรดิมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งสำคัญโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งก็มีความเป็นไปได้ถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่า ในดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด อภิสิทธิ์เวชชาชีวะช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบ ถึง หกสิบสาม นะครับตั้งแต่สิงหา หกแปด ไปจนถึงหา เจ็ดสิบ นะครับจะยังถือว่าไม่มีความโดดเด่นมากนักแต่ก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ที่มีปัญหาด้านวิกฤตศรัทธาให้กลับมามีที่ยืนและมีบทบาททางการเมืองอีกครั้งโดยต้องหาคนที่มีความรู้ความสามารถมีจุดขายรวมทั้งเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมงานอยู่ในทีมงานในทางโหราศาสตร์ก็หมายถึงหาผู้คนที่มีดวงชะตามีความแข็งแกร่งมาเสริมดวงชะตาด้วยพื้นดวงชะตาของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในช่วงดวงชะตานั้นในดวงชะตานั้นมีสุภะนั้นเป็นสิบเอ็ดราชาโชค กัมมะนั้นเป็นสิบสี่จักรพรรดิทาสามีสิบหกโสรโสรสมหามงคลรวมทั้งมีมหาอุดในดวงชะตาด้วยดวงชะตาแบบนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่แล้วนะครับขอเพียงรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมและลงตัวท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีโอกาสที่จะฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ได้สำเร็จและมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกเป็นสมัยที่สอง ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮง และห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ